สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับการเปิดถุงช้อปปิ้งตามภาษาสาวลั้ลลาค่ะเออในคลิปนี้นะโบรู้ตัวเลยนะคะว่าห่างหายไปนานพอสมควรนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะ ถามไถ่กันเข้ามาเยอะเลยว่าเออโบหายไปไหนนะคะทำไมถึงไม่มาเปิดถุงช้อปปิ้งสักทีหายไปเป็นเดือนเลย ในคลิปนี้นะคะโบคิดว่าเป็นเวลาสมควรแล้วนะที่เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่ค่อยๆตามมาทยอยตามมานะคะ มันเริ่มเยอะแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยค่ะว่าโบช็อปอะไรมาบ้างค่ะ ชิ้นแรกเลยค่ะ เป็นเสื้อที่คล้ายๆจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ แต่ก็ไม่มีปกนะคะ เพื่อนๆจะเป็นเสื้อลักษณะแบบนี้เลย สีฟ้าลายทางนะคะ ที่มีแขนยาวนะ แล้วก็ตรงคอเนี่ยจะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นงานปักอะค่ะที่ฉลุมาอีกทีหนึ่งนะคะ คือเราสามารถมองทะลุผ่านเห็นเนื้อด้านในได้เลยอะค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงชายเสื้อเนี่ยเขามีลูกเล่นให้เราต้องผูกเนี่ยค่ะ จะเกือบเกือบเอวลอยนี่แหละค่ะ แต่ก็ไม่ลอยมากนะ ส่วนตรงแขนนะคะเขาเป็นแขนยาวแล้วคราวนี้เวลาโบใส่เนี่ยโบจะใส่เป็นลักษณะพับแขนขึ้นมาประมาณนึงอะค่ะ ก็จะทำให้เสื้อตัวนี้มันดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบด้านหลังนะคะ ก็จะมีกระดุมมาให้ด้วยนะ แบบนี้เลย ผ้าเขาอะมันเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ที่สวมใส่สบายมากนะคะ แล้วก็ผ้าตัวเนี้ยตัวเนื้อเขาอะมันยืดได้ด้วยนะคะ นิดนึง ตอนลองเนี่ยคือชอบมากนะคะ คือมันทำให้หุ่นเราอะด้วยความที่เป็นลายทางอะมัน save ให้หุ่นเราดูตรงขึ้นนะคะดูเพรียวขึ้นนะ เป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่โบคิดว่ามันน่ารักดีอะค่ะ ใส่ง่ายๆสบายๆในวันหยุดหรือว่าวันทำงานก็ได้ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ใครสนใจก็รีบไปดูได้เลยนะคะ บางสาขาโบเห็นยังมีของอยู่แต่บางสาขาของก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะ มาถึงของแบรนด์ซาร่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกางเกงขาสั้น สีชมพูนูดแบบนี้เลย ตัวนี้ก็สวมใส่สบายค่ะ เป็นเอวที่ค่อนข้างจะเป็นเอวสูงนิดนึงนะ เรียบๆแล้วก็มีเข็มขัดสีชมพูนูดแถมมาให้ด้วยหนึ่งเส้น ผ้ามันใส่สบายดีค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาเป็นงานซิป เวลาเราใส่เราก็ปลดซิปตรงนี้ออกเนอะกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยเป็นกระเป๋าหลอกนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ แอบเสีย self นิดนึง คือซื้อมาในราคาเต็มเลยนะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยที่โบไปเดินมาล่าสุดอะโบเห็นที่ซาร่าเขาลดนะ เหลือตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นน่ะ ก็ไปดูกันได้ค่ะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอจริงๆ เพราะว่าเป็นเงินเก็บด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ที่อดทนเก็บเงินนะคะ ไปซื้อของสิ่งนี้มานะ เพราะเป็นสิ่งที่อยากได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีเพราะว่าเก็บเงินไม่อยู่นะ เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นหมดนะ ก็จะเป็นกระเป๋าของแบรนด์ Longchamp เลยค่ะ สีชมพูแบบนี้ สีน่ารักมากนะ สีแซ่บดีนะคะ มาในรูปแบบที่เป็นกระเป๋าสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็ตัวหนังทั้งใบเนี่ยเป็นหนังแท้นะคะ ทั้งใบเลยนะ สีมันแบบน่ารักโดนใจมากๆนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเลยอะค่ะ ด้านหลังก็เป็นเรียบๆแบบนี้ โบซื้อมาเป็นไซส์ S เป็นไซส์เล็กสุดของในรุ่นนี้แล้วนะคะ มีขนาดที่จุของค่อนข้างจุเลยทีเดียวนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะเพื่อนๆ คือถ้าเป็นไซส์ M อ่ะจะใหญ่เกินไปนะคะสำหรับโบ โบกะว่าถ้าเวลาใช้เนี่ยโบจะสะพายข้างเอานะคะ จะดูทะมัดทะแมงนิดนึงนะคะ พกพาไปไหนมาไหนมันสะดวกดีค่ะ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดู ด้านในเขาเป็นผ้าบุมานะคะ ที่เป็นสีน้ำตาล มีตัวสัญลักษณ์ของ Longchamp เนี่ยค่ะ เป็นรูปลายคนขี่ม้า แล้วก็มีซิปให้ด้วยด้านในชั้นหนึ่งกระเป๋าให้ด้านในสองช่องด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะไว้เสียบปากกงปากกาโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ ใบเนี้ยโบซื้อมาจากเพจ Facebook ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ถามมาได้ค่ะ เดี๋ยวโบจะเอาชื่อร้านชื่อลิงก์มาใส่มาให้เนอะเผื่อสนใจกันนะคะ โบได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เอาไว้วันหลังอ่ะเดี๋ยวโบจะมาทำรีวิวเจาะถึงกระเป๋าใบนี้ให้นะคะ ว่าเขามีขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เนอะแล้วก็เออจุของได้เยอะแค่ไหนนะคะ ก็จะถือโอกาสพกอะไรในกระเป๋าไปด้วยละกันเนอะถ้าใครอยากดูคอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ของ Watsons สองถุงใหญ่เนี่ยนะคะ ก็ที่ได้มาสองถุงเนี่ยเพราะว่าซื้อคนละวันนะคะ ที่มีโปรโมชั่นแตกต่างกันไปนะ มาดูถึงถุงแรกก่อนค่ะ ตัวแรกค่ะเป็นมาร์ค พี เอช ดี Perfect Lifting Mask เอ ซี นะคะ ลักษณะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้ ตัวนี้เขาเป็นขนาดทดลองค่ะที่ขายย่อยออกมานะคะ จากเซตของเขาอะเขาเป็นมาร์คที่ช่วยในเรื่องของการยกหน้าเราให้เป็น V shape เนี่ยค่ะ เหมือนที่พรีเซนเตอร์คนนี้นะ เห็นไหม V shape นะคะ ก็อยากลองจริงๆว่ามันจะช่วยกู้ผิวหน้าของโบได้ไหมเพราะว่าหย่อนคล้อยเหลือเกินนะคะ มีแก้มแล้วตอนนี้แก้มเริ่มห้อยเพราะว่ากินเยอะจริงๆอ่ะคำเคลมเขาเนี่ยน่าสนใจจริงๆนะคะ ยกกระชับใบหน้าและลำคอ เปรียบเสมือนการร้อยไหมเลยอะค่ะเพื่อนๆ ยกกระชับทันที เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวนวลเนียนขาวกระจ่างใส เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผิวชุ่มชื่นขึ้น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลักษณะวิธีการใช้เนี่ยก็ให้มาร์คทั่วใบหน้านะคะ เท่าที่โบอ่านเนอะแล้วก็รอให้เขาแห้งแล้วก็ล้างออกอะค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าใช้ออกมาเราจะได้ผลหรือเปล่า ใครลองใช้แล้วบ้างอะใช้เราได้ผลยังไงมาเมาให้ฟังหน่อยนะ อยากรู้จริงๆค่ะ เออ ถ้าดีก็อาจจะไปซื้อต่อนะ ลักษณะข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ราคาที่หน้ากล่องเขานะคะ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าโปรโมชั่นที่โบได้มานะคะ จะเหลือ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะเป็นครีมกันแดดของมิซูมินะคะ ยู วี Water Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยค่ะ สูตรน้ำเบาสบายไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เนื้อสัมผัสโดดเด่นแตกตัวเป็นน้ำเมื่อสัมผัสผิวให้ความรู้สึกสดชื่น เบาสบายเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะนะ แล้วก็อ่อนโยนดุจน้ำใช้ได้แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายผิวเป็นสิวอะค่ะโบก็เลยอยากลองเพราะว่าตัวนี้เห็นมีหลายๆคนชื่นชอบกันมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงใน Facebook ของโบเองนะคะที่โบเห็นเขาใช้กันนะ บอกว่าใช้ดีเขาจะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะที่เป็นสูตรกันน้ำตัวนั้นจะเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะคะโบก็ได้มาในราคาโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็ขนาดไซส์ใหญ่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็แถมไซส์เล็กมาในปริมาณ แปด กรัมอะค่ะ มีราคาอยู่ที่ หก ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าเนื้อเขาอ่ะจะบางเบาจริงเปล่านะ แล้วผิวอย่างโบแพ้ง่ายใช้ได้ไหมนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง ชิ้นถัดมาค่ะเป็นโลชั่นกันแดดของ Biore ค่ะ Biore ยู วี Anti Pollution Body Care Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้เป็นสูตรมอยค่ะ เป็นสูตรที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเรานะคะ แล้วเขาก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตร whitening ให้ผิวขาวกระจ่างใสค่ะ แต่ว่าโบลองเนื้อตัวนี้โบชอบมาก เนื้อ texture ดีงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเขาแตกตัวเป็นน้ำจริงๆอ่ะ มันซึมง่ายมากเลยค่ะ และอีกอย่างเลยนะที่ชอบคือเนื้อบางเบา มีกลิ่นที่หอมมากๆค่ะ คือโบคิดว่าใช้ตัวนี้เราไม่ต้องใช้น้ำหอมก็ได้ ช่วยได้ดีเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะติดผิวกายเราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หอมมาก ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสมั่นใจ double block เลยนะคะ ทั้งแดดและมลภาวะที่ทำร้ายผิวอะค่ะ ก็มาเป็นรูปแบบเนื้อเซรั่มนะคะสำหรับผิวกายนะสำหรับตัวนี้นะคะ มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ มีราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่เราซื้อของครบ สองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะ เราก็จะมีสิทธิ์นะคะ ใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยไปแลกซื้อของในข้างหลังเคาน์เตอร์ค่ะ ในราคาลดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโบก็เลือกมาเป็น cleansing สำหรับเช็ดล้างเครื่องสำอางของ Bifesta ได้มา สาม ขวดเลยนะที่เลือกมานะคะ เป็นสูตรสำหรับผิวผสมถึงผิวมันนะคะ oil free ไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมสีและสารกันเสียพาราเบนนะคะ มีปริมาณสุทธิอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ ก็ได้มาในราคาขวดละ สี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เอาไว้พกพาเนอะถัดมาค่ะเป็น cleansing water ที่ดีใจมากๆนะที่เขานำเข้ามาขายในไทยแล้วเนอะแล้วก็นำเข้ามาขายที่ Watsons ได้ราคาที่น่ารักจริงๆ เป็นของ Garnier ค่ะ ตัวนี้บางคนก็มีโอกาส pre-order มาใช้แล้วนะคะ บางคนเนี่ยก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองใช้นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีแล้วนะที่เราจะได้ใช้ของถูกและมีคุณภาพดี เขาก็เป็น cleansing water สำหรับเช็ดล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางอย่างที่อ่อนโยนมากๆ เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายออกง่ายผิวแพ้ง่ายแบบโบนะ โบใช้เนี่ยโบไม่ได้รู้สึกว่าเขาระคายเคืองอะไรเลยค่ะ คือมันดีงามจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยามากๆนะ ตัวนี้โบได้มาในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อขวดใหญ่ตัวนี้นะคะ ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า เนอะเขาก็จะแถมขวดเล็กขนาดไซส์เท่านี้มาให้อีกหนึ่งขวดนะคะ ก็ถือว่าไอ้ขวดแถมเนี่ยก็มีปริมาณที่ใหญ่เหมือนกันนะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆ ตัวนี้เขาจะมีขายใน Watsons จนกว่าของจะหมดนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากลองนะ หรืออยากจะซื้อตุนไว้โบแนะนำเลยว่าให้รีบไปก่อนของจะหมดนะคะ มันใช้ดีจริงๆค่ะ มาถึงชิ้นสุดท้ายจาก Watsons แล้วค่ะ ก็สเปรย์น้ำแร่ที่บ้านหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆใน Watsons จัดอยู่นะ จะเป็นของ La Roche-Posay ค่ะที่โบได้มานะคะ ก็คือซื้อตัวขวดใหญ่ขนาดไซส์กลางไซส์นี้นะคะ แถมขวดเล็ก ไซส์เล็กมาหนึ่งขวดนะคะ ตัวนี้ก็ไซส์กลางมีปริมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมอะค่ะ แล้วก็แถมไซส์เล็กมาในปริมาณห้าสิบกรัมนะคะเพื่อนๆ เซตเนี้ยโบได้มาในราคาห้าร้อยยี่สิบสองบาทค่ะ สเปรย์น้ำแร่ของ La Roche-Posay เนี่ยเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยใช้ดีจริงๆนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ยี่ห้อแรกนะที่โบกล้าซื้อใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราใช้สเปรย์น้ำแร่บำรุงผิวเราเนี่ยมันช่วยผิวเราชุ่มชื้นนะคะเออผิวหน้าเราที่มัน sensitive มีอาการระคายเคืองง่ายเนี่ยใช้ตัวพวกนี้ปลอบประโลมผิวนะคะ ความชุ่มชื้นของเขามันจะทำให้ผิวเราอ่ะมันไม่คันคะเยอมันไม่แสบคันดีนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้เมคอัพของเราติดทนนานด้วยค่ะ แล้ววันนั้นที่โบไปซื้อนะ นอกจากว่าตัวนี้มีโปรโมชั่นแล้วนะคะ เขาก็ยังมีของวิชชี่ด้วยนะวิชชี่เนี่ยจะขายในรูปแบบขวดเล็กเนี่ยแหละค่ะไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรนี่นะคะ ไซส์เนี้ยในราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองสามารถซื้อได้ในราคาขวดละหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ แต่โบไม่ได้สอยมา อันนี้มาบอกข่าวต่อกันนะคะ ให้ทราบกันทั่วหน้าค่ะ ของที่โบช็อปมาจากเซ็นทรัลนะคะ ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ก็มีแค่อย่างเดียวนะคะ โบได้มาเป็น cushion ของ Lancôme ค่ะ ได้มาทั้งตัว refill นะคะ แล้วก็ตัวเคสของเขานะ ตัวตลับอะค่ะ เป็นสูตรใหม่ล่าสุดของเขานะคะเออ Lancôme Blanc Expert Cushion Compact High Coverage เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกเขาก็จะมาในรูปแบบหน้าตาเป็นเคสแบบนี้นะคะ เขาเป็น Limited Edition นะคะเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นในรูปของผู้หญิงนะคะ ยืนสวยๆอยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็กำลังเล่นลูกบอลกับหมาอยู่นะคะ ก็มีลูกหมาเล่นบอลด้วยนะตัวลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นเคสธรรมดาแบบนี้แหละค่ะ ข้างในเนี่ยโบได้ใส่ตัว refill ไว้แล้วนะคะ ก็จะมีกระจกให้นะคะ แล้วก็จะมีพับ พับของเขาอะหอมนะ เพราะว่าตัว cushion ด้านในของเขาอะก็จะมาลักษณะแบบนี้ ที่มีตะข่ายกรองไว้ให้อีกชั้นหนึ่งเนาะ สีที่โบเลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์ที่ตรงกับแป้งพับผสมรองพื้นของรุ่น Teint Miracle ที่โบใช้อยู่นะคะ เป็นเบอร์ บี โอ ศูนย์ สอง ค่ะ บี โอ ศูนย์ สอง เนี่ยจะออกไปทางโทนสีกลางๆเบจเหลืองนะคะ ที่เข้ากับผิวหน้าโบมากนะ ได้ลองเปิดใช้แล้วหนึ่งครั้งเมื่อวานนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าแกเนี่ยไม่เข็ดจริงๆนะกับ cushion ด้วยความที่โบเป็นคนผิวหน้ามันนะคะรูขุมขนกว้างด้วยเนาะ รู้สึกเลยว่า เป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์ที่เยิ้มจริงๆ คือให้ความชุ่มชื้นแบบขีดสุดเลยค่ะ แล้วก็ให้หน้าที่มันฉ่ำวาวมากๆนะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยโบก็ไม่แน่ใจว่าก่อนที่โบจะลง cushion ตัวเนี้ยโบลง skincare มากเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยทำให้ตัว cushion น่ะมันไม่ซึมเข้าผิวนะคะ คือเหมือนกับว่าน้ำมันในผิวหน้าเรามันผลักตัวเนื้อ cushion ออกมาเนอะ มันก็เลยไหลย้อยอย่างเงี้ยค่ะ โบก็เรียกพี่เยี่ยมคือข้องใจมากๆ พี่เยี่ยมไปล้างหน้ามานะคะ แล้วโบก็ใช้ตัวเนี้ยตบๆให้พี่เยี่ยมหนึ่งข้างนะ คือโบอยากรู้จริงๆว่าพี่เยี่ยมใช้เนี่ยจะเป็นแบบโบหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยเราอาจจะตบไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้ไม่เป็นแล้วมันก็ไม่เนียนไม่สวยอย่างเงี้ย พอปรากฏว่าตบให้พี่เยี่ยมนะคะ ผิวพี่เยี่ยมเนี่ยตอนที่ตบไปอ่ะไม่ได้ลง skincare อะไรเลยนะ ตัว cushion อ่ะมันเข้าได้ดีกับผิวหน้าพี่เยี่ยมมากนะ คือมันกลืนกับผิวไปเป็นเหมือนเสมือนเนื้อเดียวกันกับผิวหน้าเขาเลยอะค่ะ เฮ้ยมันอยู่ที่หนังหน้าด้วยเปล่าวะ <laughs> นะคะก็ เดี๋ยวครั้งหน้าลองเนี่ยจะลองเปลี่ยนใหม่นะใช้สกินแคร์แค่ตัวสองตัวแล้วก็ตบตัวนี้ดูอะว่าจะเข้ากับผิวหน้าเราหรือเปล่านะถ้ายังไม่ดีอีกก็จะลองไม่ใช้สกินแคร์เลยแล้วตบตัวนี้ดูนะคะว่าจะยังใช้ได้อีกไหมนะซื้อมาแล้วเสียดายของนะอยากจะลองหลายๆวิธีว่าวิธีไหนดีกับผิวเราที่สุดนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ตัว cushion ของ Lancôme ตัวนี้อยู่นะเข้ามาแนะนำโบได้นะคะว่าเพื่อนๆมีวิธียังไงในการตบ cushion ให้มันเนียนเข้ากับผิวหน้าหรือถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็มาเมาท์มอยกันได้เลยค่ะสำหรับตัว refill ของเขานะคะก็มาในปริมาณสิบสามกรัมนะคะจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะแล้วก็ตัวเคสของเขาตัวตลับนะคะมีราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยบาทนะและในวันนั้นเนี่ยทางเซ็นทรัลเขาก็ได้มีจัดส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ได้ลดไปอีกเนอะแล้วโบก็ใช้แต้มใน The One Card ของโบอะได้ลดอีกนิดหน่อยเนอะก็เท่ากับว่าทั้งตัว cushion และตัวเคสเนี่ยโบได้มาในราคา หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ก็ไม่เท่านั้นนะถ้ามันใช้แล้วไม่ work ไม่เข็ดจริงๆแล้วโบก็ขอของแถม บี เอ นะคะคือสนใจสกินแคร์ลายใหม่ของเขาที่เพิ่งออกมาวางขายนะคะก็จะเป็นลายของ Lancôme Energy de Vie ค่ะเป็นตัวเซรั่มให้มาสองซอง แล้วก็ เป็นตัว Essence Lotion อีกสองซองนะแล้วก็ได้มาเป็นตัวครีมอีกหนึ่งซองนะคะแล้วก็ตัว Sleeping Mask ของเขานะคะอีกหนึ่งซองนะถ้าใช้เราชอบยังไงนะคะซื้อแน่นอนนะเพราะว่าชอบชอบลายนี้นะคะชอบอะไรที่มันเป็นสีเขียวมันเป็นงานธรรมชาตินะถ้าใช้ดีแล้วมันให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นแล้วให้ผิวเราสวยนะคะซื้อแน่ๆค่ะโอเคผ่านไปกับ Lancôme ถัดมาค่ะโบได้มาเป็นเซรั่มของ Innisfree นะคะ The Green Tea Seed Serum ค่ะได้มาเป็นขนาดไซส์เล็กแบบนี้เลยเป็นซองๆนะคะมีปริมาณอยู่ที่ ชิ้นละหนึ่งมิลลิลิตรซื้อมาเป็นจำนวนสิบซองนะคะเอามาทดลองใช้นะคะสิบซองเนี้ยโบได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาลองกันนะว่าใช้ดีหรือเปล่านะคะเห็นว่าเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็ช่วยลดเรื่องรูขุมขนด้วยนะค่ะเดี๋ยวลองดูต่อมาค่ะก็ยังคงซื้อจากเพจ Facebook เหมือนเดิมนะคะเป็นน้ำหอมขนาดไซส์ทดลองทั้งสามตัวเลยนะตัวแรกจะเป็นของ Valentino ค่ะ นะมีชื่อรุ่นว่า Valentina Aqua Floral ค่ะลักษณะหน้าตาของขวดเขาก็จะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้ลองใช้แล้วนะคะหอมมากหอมผู้หญิงผู้หญิงเลยเป็นกลิ่นที่สุภาพกลิ่นถือว่าหอมหรูหราเลยทีเดียวค่ะคือหวานนิดๆนะคะแต่ว่าไม่ได้หวานจนเลี่ยนมีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตรนะคะตัวนี้โบได้มาในราคาหกสิบบาทนะแล้วก็อีกตัวนึงค่ะจะเป็นของ Miu Miu ลักษณะหน้าตาของขวดเขา ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเนี้ยมาในปริมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆลองใช้แล้วนะก็รู้สึกเฉยๆมากๆเลยค่ะกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นที่ออกไปทางกลิ่นเย็นๆตามสไตล์แป้งเย็นนะคะนะก็ไม่ชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบนะคะพูดตามตรงเลยนะโบได้มาในราคา หกสิบแปดบาทนะคะแล้วก็อีกขวดหนึ่งนะที่ได้มาใหญ่หน่อยหนึ่งนะคะมีปริมาณอยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร I am Juicy Couture เนอะถ้าโบอ่านไม่ผิดนะคะ กล่องของเขาก็น่ารักดีนะ เป็นลายโซ่ สีดำทองนะคะ แล้วก็ตัวขวด เป็นแบบนี้ กลิ่นของเขาเนี่ยก็รู้สึกเฉยๆนะคะ เขาจะเป็นกลิ่นที่โบว่าเหมาะกับเด็กๆ เป็นกลิ่นวานิลาเนอะแล้วก็มีกลิ่นหวานเปรี้ยวที่ออกไปทางขนมลูกอมให้บุคลิกที่มันดูเป็นเด็กจริงๆนะคะ คือเป็นเด็กเปรี้ยวซ่าแซ่บอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ค่ะ ก็รู้สึกเฉยๆนะ ตัวนี้โบได้มาในราคา สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ถัดมาค่ะเป็นสกินแคร์ไลน์ที่โบใช้ประจำอยู่แล้วเนอะขาดไม่ได้จริงๆค่ะ จะเป็น Clinique Moisture Surge ค่ะ มาเป็นเซตแบบนี้ ตัวนี้โบฝากหิ้วมานะคะเพื่อนๆ จากฮ่องกงเนอะถ้าจำไม่ผิด ต้องบอกเลยว่า Clinique Moisture Surge ในรุ่นนี้นะคะ เขาทำตลาดดีมากๆนะคะ จัดโปรโมชั่นจัดเซตอะไรมาแบบเนี้ยทำให้เราอะหนีไปใช้แบรนด์อื่นไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คือหนึ่งและคุณภาพของเขามันดีอยู่แล้ว มันถูกกับผิวหน้าเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สองเนี่ยโปรโมชั่นที่เขาจัดมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆนะคะมันเลยทำให้เราเนี่ยตัดใจจากเขาไปไม่ได้จริงๆ เชื่อไหมว่ามีหลายครั้งนะคะสองสามครั้งแล้วที่โบอะใช้ Clinique Moisture Surge เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะ เฮ้ยถ้าหมดจากกระปุกเนี่ยฉันจะไปใช้อย่างของแบรนด์อื่น พูดตรงๆเลยว่าจะไปใช้ Biotherm เออตัวที่เป็นสูตรสีฟ้านะคะ เป็นกระปุกเหมือนกันเติมน้ำให้ผิวเหมือนกัน แล้วพอมันใกล้จะหมดอย่างเงี้ยเราก็จะเจอ โปรแบบนี้มาปุ๊บเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อมันใช้ดีอยู่แล้ว แล้วโปรโมชั่นมันก็ดีงาม เราก็ควรจะจัดแบบเดิมเนาะ <laughs> ค่ะ โอเคในเซตนี้นะเขาก็จะมีกระเป๋ามาให้หนึ่งใบ เป็นกระเป๋าผ้าเนี่ยแหละค่ะ ด้านหนึ่งเป็นสีส้ม แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นสีชมพูโบว่ามันก็โอเคนะคะ พกพาง่ายอยู่นะ เบาๆนะคะ เปิดออกมาข้างในก็จะมีสามตัวนะคะ เขาก็ห่อมาให้อย่างดีตัวแรกเนี่ย ก็เป็นตัว Clinique Moisture Surge เนี่ยแหละค่ะ นะ ตัวนี้มาในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ หนึ่งกล่องนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มาเป็นตัว Clinique Moisture Surge Overnight Mask หนึ่งหลอด ตัวนี้เขาจะมีปริมาณอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตรอะค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้หลายรอบเลยนะคะ และได้ eye cream มาอีกหนึ่งกระปุก เป็น Clinique All About Eye ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ มีปริมาณอยู่ที่ ห้ามิลลิลิตรนะคะ เป็นลายที่มันเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดี เติมน้ำให้ผิวได้ดี แล้วก็มีเนื้อ texture ที่บางเบานะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย ผิว sensitive ผิวอ่อนแออะไรเนี่ยใช้ได้ดีมากๆค่ะ ในเซตนี้นะโบก็ได้มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอเค มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่วอลแวร์มากๆนะคะ เราได้มาก็ปลื้มปริ่มถึงขนาดว่าได้มาแล้วไม่กล้าเปิดใช้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ชื่นชมในความสวยความเลอค่าของมันนะคะเพื่อนๆ เป็นลิปสติกของ Charlotte Tilbury ทั้งสามแท่งนี้นะคะโบฝากน้องเจเจ pre-order มานะคะก็ต้องขอบคุณน้องเจเจอีกทีนึงด้วยนะคะที่เป็นธุระจัดการให้พี่นะคะ ได้ยินเสียงฝนตกแทรกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเนอะทำต่อเลยขี้เกียจเบรกแล้วนะค่ะก็จะเป็นรุ่น Matte Revolution Hot Lip Lipstick รุ่นเนี้ยเขาออกมาได้ สิบสอง เฉดสีนะคะซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากดาราฮอลลีวูด สิบสอง คนดังระดับโลกเลยนะคะก็แต่ละสีเนี่ยก็จะมี character ของดาราแต่ละคนโบเลือกมาเป็นดาราสามคนที่โบชื่นชอบนะคะแล้วก็เออดูแล้วดูอีกว่าสามสีเนี้ยน่าจะเหมาะกับสีผิวแบบโบที่สุดนะคะตัวแท่งของเขาอะ ชอบ packaging มากๆนะคะดู packaging สีจะเป็นสีทอง อลามนะคะประมาณนี้นะแล้วก็ มีการ ทำให้ตัวลิปสติกเป็นลายเส้นอย่างเงี้ยค่ะที่มีมิติมากๆนะคะแล้วก็ตัวปลอกของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ Charlotte Tilbury เนี่ยค่ะสีแรกเลยค่ะเป็นสี Bosworth Beauty นะคะสีนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเคส Bosworth ค่ะหมุนออกมานะคะตัวแท่งของเขานี่ สวยงามจริงๆดูการหักเหลี่ยมหักมุมของลิปสติกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์รูปปาก ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านะคะ สวยมากนะคะแล้วก็ตรงตัวมุมลิปสติกของเขาเนี่ยมันเข้ากันกับรูปริมฝีปากโบมากๆนะคะมีกลิ่นหอมของขนมวานิลาด้วยนะกลิ่นวานิลาค่ะนี่เลยค่ะ Bosworth Beauty นะคะเป็นสีชมพู หวานๆประมาณนี้นะคะที่ไม่ได้หวานจนเกินไปนะสำหรับโบ สวยมากค่ะและอีกสีหนึ่งค่ะเป็นสี Secret Selma นะคะสีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซัลมาฮาเยกนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสีที่โบทาอยู่นะตอนนี้ด้วยนะสีสวยมากนะสีนี้นะคะตัวแท่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตัวสีจากแท่ง สีนี้สาวผิวคล้ำทารอดแน่นอนนะคะ สีสวยสุภาพมากค่ะจะเป็นสีที่ออกไปทางสีม่วงอมชมพูอะค่ะ สวยมากเนื้อลื่นมากๆเลยนะคะ สวยนะ Secret Selma ค่ะแล้วก็สีสุดท้ายที่โบเลือกมานะคะเป็นสี Kidman Kiss นะคะสีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิโคลคิดแมนนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสี ที่น่ารักมากๆ เป็นสีโทน ส้มอมชมพู เกือบเกือบนูด สีน่ารักจริงๆเนี่ยค่ะก็สามเฉดสีนี้แหละที่โบคิดว่าเป็นสามเฉดสีที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็สามารถเข้ากับสีผิวโบได้แน่นอนเออทั้งสามแท่งนี้นะคะโบได้มาในราคาเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วนะคะตกแท่งละ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะก็ถือว่าเป็นลิปสติกอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ packaging เนี่ยดีงามจริงๆนะคะหรูหราเลอค่านะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้ต่างไปจากของตัว Chanel เลยแล้วก็ วาย เอส แอล เลยนะคะราคาเนี่ยสูสีเทียบเท่ากันได้ค่ะโอเค ก็หมดแล้วนะคะกับสิ่งของที่โบได้ช็อปมาในคลิปนี้นะคะ เป็นการช้อปปิ้งที่ finale สุดๆนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากได้จริงๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินตามมา pre-order สั่งมานะคะ คลิปนี้นี่พูดตามตรงเลยว่าเจ็บตัวหนักมากจริงๆนะคะ เพราะแต่ละชิ้นที่ตามมาราคามันก็หนักเอาเรื่องสำหรับค่าขนมโบเลยจริงๆนะคะ เอาไว้เราอยากได้สิ่งใหม่เมื่อไหร่นะคะ ก็ค่อยๆหยอดกระปุกเก็บเงินไปซื้อมาเปิดถุงช็อปกันอีกรอบแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบยังไงนะเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยโบกดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอโบในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ โบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด subscribe นะคะ เวลาโบมีอะไรมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ เราจะได้มาเจอกันเมาท์มอยก่อนใครเลยค่ะ โอเค ไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย